ก็ไม่ให้ความ ไม่ต้องคิดแทนเรา เราคิดเองได้ จะทนกับพายความคิดกัน เสื้อแดง เรารักประชาธิปไตย เสื้อแดง เรารักประเทศไทย ความยุติธรรมอยู่ตรงนั้น
ใช่ไม่ใช่ สู้ไม่สู้ ผมที่ออกมาผมไม่คิดเลยว่าผมจะไปยืนตรงจุดนี้ ตอนนั้นผมไปอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดผมเป็นคนฝั่งธนติดตามในโซเชียลเห็นเพื่อนๆน้องๆออกมาเคลื่อนไหวต่อสู้กันก็คันไม้คันมืออยากออกมาบู๊กับเขาบ้าง แต่ติดที่ว่าผมมีวาจาตัดไว้ว่าจะเข้าพรรษาแล้วออกพรรษาจะมาช่วยจากวันที่สี่แค่วันเดียวว่าจะมาแสดงพลังร่วมกับพี่น้องราษฎรทั้งหลายแต่แล้ววันที่สิบสี่เช้ามืดของวันที่สิบห้าน้องเพนกวินถูกจับต่อหน้าต่อตาแบบนี้ใช่ไม่ใช่ แล้วตำรวจสลาย การชุมนุมไล่เข้ามาตรงอาทำเนียบตอนนั้นมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่แบบนี้ใช่ไม่ใช่ที่เขาทำกับเราแบบนี้ แล้วจากนั้นวันที่
ไอเราก็อยากจะให้เสื้อเหลืองเห็นจังเลยที่ว่าเราเนี่ยแต่งตัวอุบาท มึงมาดูกูนี่ นอกจากแต่งตัวอุบาทแล้วกูยังปกป้องราษฎรของกูได้ ไม่เหมือนใครบางคนที่ทอดทิ้งราษฎร แล้วไปเข้าพวกกับพวกคุณแต่ผมจัสตินคนนี้จะยืนเคียงข้างกับพี่ล่าอาพี่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องราษฎรตรงนี้ที่ออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยครับ
ยังไม่ได้ใช้หนี้ภาษี
<laughs>
นี่ยี่สิบสองล้านล้านใช้ไม่หมดมันตายแล้ว
นาฬิกาคือเพื่อนยัง นาฬิกาคือเพื่อนยัง
สนุกชะไหน เมื่อเจ้ามามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไร เจ้าก็ไปมือเปล่าเช่นเจ้ามา ตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยเสียใจดีใจดีแล้วเลย
ไอ้เหี้ยกู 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 ไอ้มันลงนรกแล้วเว้ย ตายไปแล้วโดนกระทืบตาย ตายแล้วเหี้ย
เป็นอะไรตายแล้วเนี่ย แดกเรือดำน้ำตาย